แม่นเหล่าสีหรือสองแปดห้า หรือสุราก็ใครแน่อ๋อนั่งดกมากินแท้แท้เลิกจากกันเหล่ายั่ง ใต้กูใต้บัดท่านี
เรายังอยู่
เหล่าสีหลีอยู่
เรายังล่ะ
แต่ต้องดกกินแล้วกงสิเป็น สองแปดห้า
รุ่นมันของ
สอง
เฮ้ย
สองแปดห้าเอาหาเลขสูงไหม
ลงเลยครับ
แม่นเหล่าสีแต่แท้ดกกินบ้างแล้วแม่นกะเธอ เอามาให้
เขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่เขาอยู่ พูด
มาอีกแล้ว เราสีอีกแล้วโต แต่มึงถามกูเด้อพอ ว่ากูกินในบ่นี่ เราสีนั้นบ่มากเลย คันมันเหล่าขาวนั้นสี่สิบดีกรีกับใครแน่
พูดพูดพูด
โอ้อีควาย มึงจะเร็วแท้แท้นั่งนี่บ่ฮีเลย ใต้กูใต้ ใช้ถึงเรียกว่าเบอร์
เอาไอ้สิเสี่ยงเสี่ยง ไฟสองร้อย สองร้อยแล้วใจเลยตอนนี้ เอาจะ
Are you sure or not?
มันขี้เถอะ
You can take me now to two hundred baht.
จะตัดถึงมาย่าน
Really?
ให้อีกร้อยนึงเป็นสามร้อยครับ
Give me now.
ครับผม
Give me now.
สามร้อย
มึงมากินเลยค่อยสามร้อยแล้ว
มึงฟังกูเนี่ย
กูกดใส่
กูให้มึงสามร้อย
หนุ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามเดี๋ยวเงียบกัน หนุ่ย
ครับผม
ทั้งหาด้วยการแสดงมึงจะมากูมึงก็ไอ้หนุ่ยกูน้องพ่อมึงสองปีเองเนี่ย พ่อมาในเสื้อเหลืองครับ เมียซื้อหนิงเมียพาในขีด ทีที หาเงินมาละแปดพันเมื่อบาทสี่พันกระเทยมาเกี้ยว หาเงินมาละสี่พันเมื่อบาท เป็นงานของเงินเยี่ยเศร้าบาทได้ใส่ซี่เจ็ดคำค่ะ มึงมาจากไหนของกี่สามร้อยบ้าง
ครับผม
อีหลีบอกเพื่อน
พี่ดีเพื่อนโอ้โทษครับผมขอต่อ
เออ ดีมึงให้เกียรติกู
เอาอีบอกสามร้อยเอา ไปสองร้อยอาจารย์ตาร้อยดึง
You can take me first
อีหลี
ใจผมก่อน
เอามาเอาสามร้อยเอาไปให้อีหลีเอา
กล้าวะ
เราขาวอีกนี่
ไปว่าญาติ
เดี๋ยวนะ
เออ
ของแท้ โอ้ยก็เอาไป เอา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 ซ้ำนี่พ่อนี่เสี่ยงเสี่ยงเอาหอสลาง
อย่ามาสลากเด้อ
ไปยัง
กูจะตบเอาเด้
ไปยัง
ซื้อพ่อกู
ลูกพ่อเนี่ยสลากบ่นี่
ลูกตู้ลาแม่กูซื้อต้อย
ลูกแย่ต่อยที่แตกยังบ่นี่
อย่าว่าแตกเลย
ไปยัง
ขั้นยิบ โอ้ย บอกเลยอะไร เขายืนทานที่บ้านนี่
อ่า
พี่ว่าเราสีก็แฉแต่พี่ นุกว่าทั้งสั้นลาแล้วมันแฉแต่ว่ากันไหม
เห็นมีแกงกันอีกเลย
นะเราขาวก็ว่ากินเด้อแต่
คอยเห็นบนเกี่ยวได้
แต่ก่อนจะห้องใดสมัยเล่นเพียนตีปีหนึ่งรุ่นพี่สั่งนับรับดอกเรียกเกษตร
เป็นอย่าง
เดี๋ยวบดเด้อคนละ
อ่า
หมอนั่นสามเข็ม
เป็นยังสามเข็ม
หมอนั่นรุ่นพี่น่ะเด้อ
ถึงตี ถึงตีสามเข็ม
หมอนั่นรุ่นพี่สามเข็มแต่กูนั่น
อ่า เป็นยัง
ไอ้หอยซิยู ทีมเกือบตาย
ปวดมันเก่งเนาะ
บอกมันเก่งอ้าว ก่อนไปแล้ว
เพิ่นถามว่าแก้วที่แต่งให้เพิ่นก่อนนี่
โอ้ยมัน นุยนุยอย่าใช้ว่าสิแตก
นะครับ
ดับประท่าน
บ่ได้ร้อยหนึ่งคนให้ร้อยหนึ่งคน บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เหนื่อยเมื่อมาพุ่งกูได้เนี่ย
แต่สร้างเพิ่นถามว่าแก้วอยู่นั่น
มาฆ่าเนี่ยกับว่าไอ้มูเนาะ
โอ้ย
ยางหนีกับว่ายางแล้วเดียวเนี่ย
เสียร้อยหนึ่งคนเนาะจะได้สั่น
เอกไอ้ทำมาละ
ครับ
อันอันไอ้ตายนี่เจ๋งมอง ได้ยังครับ
เฮโล
เฮโล อันไห้มึงไห้มึงยังกูฟื้นหมดเลยนี่ เออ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  อันสุราเรากินมาแล้วกะมวน กินหลายมวน กินหน่อยกะจอยลง ขออย่าเด้อพี่น้อง ว่าฉันหนังเงินเดแต่ขอเทลงคอก่อน แนวออกสามเก้าหนึ่งกับแปดสองเดินทางแนวนี้เกือบใต้ เฮ็ดจะไหนได้ แนวเท้า ผู้ให้ไง โอ้เรโนของหมดต่อไปสามตัวเต็มเด้อ ตัวไหนเนาะ
ยังไม่งอนต่อไปอีกโอ้ยบ่เจือเนาะ
อันนี้เมื่อจีครับเมื่อจีเมื่อจี
บ่เจือบ่เจือ
อย่าบอกนะกูไอ้คน บวกห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามึงกล้ากินกูให้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ย เอานี่ ร้อยนึงกูได้ ไปอีกร้อยนึงเอา
มันบอกกินเด้ มันเขียนกู
บ่ขี้แล้วก็ยังขยงพร้อมที่
น้องนี่บักดา
แก้วขึ้นเพิ่นก่อน
บักควาย กูเรียกนี้หนึ่งท่านกูไปหน่อยได้บักปอบเป็นคนนี้มา
เขาก็ทาแก้วแก้วขึ้นก่อน เพิ่นก็ขึ้นเพิ่นเออเพิ่นทา
ขันบ่ตายกับแข้งเหลืองเรื่องจริงบ่หนีพ้น ย่านตายก่อนเด้อเข้านี่ อีกสองปี สิเหลือบ่ จากว่าตับหรือมะเร็งเด้อพอ ก็หารเป็นตัวแล้วหัวเจ้าแม่นตาวนี่
มึงใส่หัวไปเยอะนี่
มึงอย่ามาใส่เลย
เป็นยัง
เสียพอใจกู
บอกสิเลย
สามร้อย
เราหา
น้องนี่มักแต่อาย และอายขับดอกอีลี โอ้มาเดี๋ยวพูดยังไงเว้ยแล้ววันนี้มันไกลไหม